อยากจะเป็น จุลเศรษฐี อยากจะเป็น มหาเศรษฐี อยากจะเป็น บรมเศรษฐี อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากจะเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้ จะให้เป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไปคุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้คุณสายใจวรีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ เราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิต เรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญที่มาออกรายการของเรานะคะ มากันหลากหลายทุกวงการอาชีพ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบ และที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ อย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอๆเลยนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระมหาปริญญาธรรมนะครับที่บวชอุทิศชีวิตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ค่ะ
ท่านบอกว่าอุปสรรคนั้นมีไว้ข้าม
อืม
นะครับโดยบอกว่าวัฏสงสารนี้ยังอีกยาวไกลหากเราไม่ฟันฝ่าอุปสรรคไปนั้นเราก็ไม่ใช่นักสร้างบารมีนะครับวันนี้ท่านเมตตามาพูดคุยกับเราในรายการนะครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับพระมหาฉัตรธรรมฉัตตชโยนะครับปริญญาธรรมสี่ประโยคและพระมหาธนภูมิธนชโยปริญญาธรรมสี่ประโยคเช่นเดียวกันครับนมัสการครับ
นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพรครับ
เจริญพรครับ
ค่ะกราบขอความเมตตาพระอาจารย์ทั้งสองรูปนะคะ ได้พูดถึงภูมิลำเนาเดิมว่าก่อนเอ่ออยู่ที่ไหนอย่างไร แล้วก็ชีวิตวัยเยาว์เนี่ยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนามากน้อยขนาดไหนบ้างเจ้าค่ะ เริ่มที่พระมหาฉัตรธรรมก่อนค่ะ
อ๋อครับก็เริ่มที่เอ่อเกิดที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
ส่วนความเข้ามาวัดตั้งแต่เด็กครับเพราะว่าโยมพ่อโยมแม่เป็นกัลยาณมิตรให้ตั้งแต่ยังเด็กครับก็คือเกิดมาปั๊บทุกวันอาทิตย์ก็จะต้องมาวัดโดยปกติของที่บ้านอยู่แล้วครับ
อืม
อืม
ก็มาอยู่วัดก็ได้อ่าช่วยรับบุญตรงนู้นตรงนี้ครับเป็นเด็กวัดวิ่งไปวิ่งมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณ
ค่ะ
อืม
นี้
ต้อนรับหลวงพ่อ
ครับตอนเราหลวงพ่อ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สเต็ปนั้นอยู่แล้วครับ
อื
<laughs>
มต้องบอกว่าพระอาจารย์นี่เป็นพระน้องชายของน้องแป้ง
อ่า
นะคะ ถ้าเอ่อคุณผู้ชมที่ติดตามใช่โยมแม่ได้มาออกรายการด้วยแล้วก็พูดถึงพระอาจารย์ด้วยนะเจ้าคะ
ครับ เทปที่แล้วเดี๋ยวแม่มาแล้ว <laughs> ครับ แล้วเป็นไงครับตอนนั้นมีรู้สึกว่ามีความมีแรงบันดาลใจที่แบบตั้งใจที่จะบวชอยู่ในโครงการเป็นสามเณรแล้วก็บวชเป็นพระตลอดไปไหมครับช่วงนั้น
ด้วยด้วยตนเองหรือว่าโยมแม่อยากให้บวชเจ้าคะหรือว่าหลวงพี่อยากจะแบบอยากบวชตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ๋อ ใช่ครับก็ จริงๆช่วงนั้นเป็นช่วงทดลองครับเคยบวชภาคฤดูร้อนมาแล้วสองครั้งครับ
สองครั้ง
ค่ะ
ครับผมครั้งแรกบวชตอนนั้นอายุประมาณสิบ สิบเอ็ดขวบครับ
อ๋อ
อืม
บวชแล้วก็เพราะว่าตอนนั้นเราเริ่มโตครับแล้วอ่าโยมพ่อโยมแม่ก็ถามว่าลองบวชภาคฤดูร้อนดูไหม
อ๋อ
อะไรครับก็เลยได้มาบวชที่โครงการหน่อแก้วเรียนธรรมครับปีนั้นพอบวชเสร็จปั๊บก็สนุกครับเพราะว่าเรามีเพื่อนแล้วก็คอสังคมสังคมมันเป็นสังคมอ่าเด็กที่เข้าวัดเหมือนกันอะไรครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
มาอยู่ด้วยกันเจอด้วยกันครับมันก็คุยกันง่ายอะไรเงี้ยเล่นกัน
อืม ค่ะ
อืม
ง่ายนะครับ พอจบโครงการแล้วเราอยากบวชต่อครับแต่ว่าด้วยที่เขารับ
อืม
ต้องออกไปเรียน
ใช่ครับจบป หกครับจบป หกอายุประมาณสิบสาม สิบสาม สิบสี่
ค่ะ
เรายังบวชไม่ได้ก็
อืม
ก็เลยยังไม่ได้บวชครับปีนั้นพอปีต่อมา เราได้มีโอกาสเราก็ได้มาบวชภาคฤดูร้อนและบวกกับว่า ในโครงการครับก็มีการชวนเรื่องของการบวชเรียน
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีเพื่อนที่เราสนิทหลายรูปครับ
ครับ
อืม
ที่เราสนิทในโครงการก็เลือกที่จะบวชเรียนกันต่อครับก็เลยเลือกที่บวชเรียนต่อตามเพื่อนมาก่อน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
โอ้ครั้งที่สองก็เริ่มเลย
ครับผมครั้งที่สอง
จัดเลย
ครับผม
โอ้โห
อืม
แล้วพระมหาธนภูมิล่ะครับ
ค่ะ
หลวงพี่ก็ ภูมิลำเนาเกิดที่จังหวัดกรุงเทพเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ เข้าวัดมาตั้งแต่ยังอยู่ในท้องครับ
โอ้โห
อืม แสดงว่าโยมแม
โยม่โยมพ่อโยมแม่ก็เป็นกัลยาณมิตร
โยมแม่ โยมแม่ก็เข้าวัดครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ เอ่อเริ่มเข้าวัดต่อเนื่องครับ
ครับ
เข้าวัดต่อเนื่องก็รับบุญอยู่ที่แผนกยุวชนครับ
อ๋อค่ะ
อืม
ทำอะไรบ้างคะบุญตอนนั้น ยุวชน
ก็จะมี ไปต้อนรับหลวงพ่อก่อนที่ท่านจะเข้าในพิธีกรรมครับ
อ
อ๋อก็ไปโรงเรียนอนุบาล
ืม
ครับผม
อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ไปทั้งสองที่เลยครับทั้งทั้งหน้า
ครับ
ทั้งหน้าสภาแล้วก็ที่โรงเรียนครับ
ค่ะยัง
ตอนนั้นที่พระที่หลวงพ่อใช่ไหมครับจะถามว่า อ่าบวชไหมอะไรเงี้ยถึงจะ
ค่ะ
ใช่ครับ
พูดกันแบบเสียงดังกันมากเลย
ใช่
พระอาจารย์ตอนนั้นได้ได้ได้เปล่งวาจาแล้วมีรู้สึกว่าออกมาจากใจตรงนั้นจริงๆไหมครับ
ตอนนั้นคือในใจจริงในใจจริงยังไม่คิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ตอบว่าบวชบวชแต่ยังไม่คิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ามันตอกแบบว่าตอกย้ำไปเรื่อยๆบวช
ค่ะ
ว่าเราจะบวชหลวงพ่อถามใครจะบวชตลอดชีวิตบ้าง
ยกมือหมดเลย
ยกมือหมดเลย
อื
อืม
ม
แต่ว่าถามว่าจะบวชตอนนั้นไหมยังไม่ได้คิดร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่คิดอืม
ค่ะ แล้วมาคิดตอนไหนยังไงเจ้าคะ เมื่ออยู่
พอ พอคิดที่จะบวชก็คือ พอ โยมแม่ชวนจบป หกครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วตัดสินใจแบบ ง่ายเลยเพราะว่าเหมือนเหมือนคำพูดที่เราพูดบ่อยๆครับ
อ๋อมัน
ค่ะ
พอพอเป็นโยมแม่มาถามบ้างก็เลย
ตอกย้ำ
ตัดสินใจบวชเข้าที่โครงการหนองแก้วครับ
อืมแล้วถ้าย้อนกลับไปถึงวันที่เราเปล่งเสียงต่อหน้าหลวงพ่อนะครับ
อืม
ปลื้มไหมครับ
โอ้ ปลื้มมากครับคือคือเพราะว่าเป็นหลวงพ่อด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
เวลาท่านถาม แล้วรู้สึกว่า คำพูดคำพูดที่ท่านถามอะครับมันมันเข้าไปในใจตลอด
อื
และต้องบอกว่ามีเพียงไม่กี่คนด้วยนะคะ
ม ครับ
สำหรับเด็กน้อยในวันนั้นและมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับ
อืม หลวงพ่อเออ
คุณครูไม่ใหญ่
ครูไม่ใหญ่
ค่ะ อืม
แล้วพระอาจารย์ตอนนั้นนี่ต้องรู้สึกว่า อ่า ได้รับบุญอะไรนอกจาก อ่า มาต้อนรับหลวงพ่อแล้วก็ อ่า บวชก่อนบวชเป็นสามเณรเนี่ยครับ
ก็กระจายไปเรื่อยครับก็
ครับ
เป็นเคยไปช่วยรักษาบรรยากาศครับไปเป็นเด็กถือป้าย
อ๋อ
งดใช้โทรศัพท์
อืม
อ๋อ
ว่าใช้โทรศัพท์
<laughs> แต่ว่าเราเป็นคนซนครับอยู่นิ่งได้ไม่นานเลยครับก็ไป
<laughs> อืม
อ๋อ
ไปช่วยธรรมวารีไปช่วย
ค่ะ
โอ้
แจกน้ำ
จากน้ำ
ครับ
อืม
ก็ธรรมวารีพักหนึ่งเริ่มเริ่มกินมากกว่าทำงานครับ
อืม
<laughs>
<laughs> น้ำแดง
ได้ครับก็เริ่มกินมากกว่าครับก็เลย
<laughs> เออ ครับ
ค่ะ
เปลี่ยนไปเรื่อยครับจนเนี่ยครับจนเห็นว่ามีบวชภาคฤดูร้อนครับ
ครับ แล้ววันบวชอยากให้ทั้งสองรูปครับ
อืม
พูดถึงความประทับใจที่โยมพ่อโยมแม่มาร่วมงาน แล้วก็วันนี้เหมือนกับ เราได้ตัดสินใจและเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์แล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นวัยเยาว์ก็ตาม มีความปลื้มอย่างไร แล้วก็ อ่า โยมพ่อโยมแม่ปลื้มยังไงบ้างครับ
ยังจำได้ไหมคะภาพบรรยากาศ
บวชสามเณรใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่โครงการที่อยู่ต่อเนื่องมาเนี่ยครับ
อ่า ก็ตอนนั้น ก็รู้สึกปลื้มครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าบวชเพราะว่าเราเห็นมาตลอดครับว่า
อืม
อันนี้พระนะนี่เณรนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยได้เข้ามาสัมผัสจริงๆ
อืม ครับ
นะครับพอได้มีโอกาสที่ได้เข้ามาสัมผัสก็
อืม
มันไม่ง่ายเหมือนที่เรามองอะ
ค่ะ
ถ้าตอนเป็นเด็กเรามองว่าอ่าพระก็ไม่ได้ทำอะไรมากอะไรงานก็ไม่ได้ค่อยจะมีอะไรเงี้ยครับแต่
อืม <laughs> อาๆ
ค่ะ
พอ มาเข้ามาบวชจริงๆครับได้รู้บทฝึกได้รู้ว่าข้อปฏิบัติของพระ ทั้งสามเณรแล้วก็อะไรครับที่ท่านที่ทางโครงการสอนนะครับก็
ค่ะ
รู้สึกว่าโหไม่ไม่ง่ายนะนะครับและบวกกับความว่าเป็นพระในวัดธรรมกายอีกก็เลยแบบยิ่ง
อืม
อืม
ยากเข้าไปอีก
นี่แหละตรงเนี้ยที่อยากจะถามนะคะเพราะว่าเอ่อโยมแม่เนี่ยได้พูดอะไรกับพระอาจารย์ไหมเพราะว่าการบวชน่ะไม่ใช่มาเล่นๆนะคะอยู่ที่บ้านเราก็ไม่เคยต้องปฏิบัติ กิจกรรมอะไรอย่างนี้เหมือนอยู่ที่บ้านถูกต้องไหมเจ้าคะโยมแม่ได้พูดอะไรกับพระอาจารย์บ้างคะเพราะว่าการบวชเนี่ยคือ คือไม่ไม่เหมือนไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอยู่ที่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม
หรือหลวงพี่ให้คำตอบยังไงกับท่าน
คือ อ่าโยมพ่อโยมแม่จะเป็น feel ให้กำลังใจมากกว่าแต่ว่า
อืม
ครับ
ให้กำลังใจว่าไหวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อคือ
ค่ะ
ก็อย่างที่นะครับเขาเคยบอกว่าเขาก็ไปเตรียมอะไรไว้เผื่อเราแบบไม่ไหวอะไรครับแต่ว่า
ค่ะ อ่า
<chuckles>
แต่ว่าในอีกอีกฝั่งหนึ่งก็คือที่ที่เราอยู่ครับต้องแยกว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดในตอนที่เราอบรมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับอืม
อืม
ก็เราก็จะมีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรอยู่กับเราตลอดเนี่ย ถ้าเราแบบว่ามีปัญหาอะไรหรือเราทำอะไรไม่ได้หรือเราท้ออะไรเงี้ยครับก็ส่วนมากก็จะคุยกับเพื่อนปรึกษาเพื่อนมากกว่าครับ
อืม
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 เพื่อนก็จะให้คำแนะนำว่าเออ ขนาดเรายังไหวเลยนายก็ต้องไหวสิอะไร
ค่ะ
เออ
เงี้ยคือต่างคนต่าง
เป็นกัลยาณมิตร
ให้กำลัง
กำลัง
ซึ่งกัน
ใจ
ใจให้กัน
และกัน
อ๋
และกันครับช่วยกันช่วยกันอะไรครับ
อืม
อประคับประคองซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ เพราะว่าอ่า
ค่ะ
ในการอบรมครับเขาก็พยายามสอนให้เราเป็นทีมทำอะไรเป็นทีมเหมือนกัน
อืม
ทำอะไรเหมือนกันทำอันนี้เหมือนกันของเหมือนกันอะไรเหมือนกันเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เลยมีความค่อนข้างที่จะ กลมเกลียวกัน
อืม
ซะมากครับพอกลมเกลียวกันมากขึ้นพอเวลามีใครมีปัญหาอะไรเงี้ยครับก็จะอ่าคุยกันได้ง่ายขึ้นมากขึ้นครับเพราะว่าทุกคนเหมือนกันหมดครับ
ครับ
อืม
เห็นโยมแม่ไปอะไรนะ
จ่ายเงินค่าเทอม
ค่าจ่ายค่าเทอม
เซ็นทะเบียน
เซ็นทะเบียนไว้
ไว้คือคือเตรียมไว้ว่า <laughs> ใช่
เตรียมไว้ว่าจะให้ออกไปเรียนต่อมปลาย
คิดว่าจบโครงการก็จะกลับไปเรียนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ่า
ค่ะ
ตอนนั้นคิดเป็นสองทางไหมครับ ออกไปดีไหมหรือว่าจะอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> จริงๆตอนนั้นต้องบอกต้องยอมรับตรงๆว่าไม่รู้ไม่ทราบว่าเพราะว่าตอนนั้นเราก็ค่อนข้างพอบวชมาใกล้จบใกล้จบโครงการครับก็เพื่อนเราสนิทส่วนมากก็เป็นคนที่บวชเรียนต่อ
ค่ะ
ครับ
บวกกับว่าเราก็มันก็เดี๋ยวเหมือนมีคนพูดแบบนี้บ่อยครับว่าแบบว่าจะอยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยอยู่ไม่
อา
ครับ
ได้หรอกแต่บวกกับอ่าเพื่อนที่เป็นคอยให้กำลังใจครับมันก็ทำให้เราว่าเราต้องอยู่ได้สิทำไมเราจะอยู่ไม่ได้มันก็ไม่ได้ยากอะไรเงี้ยเขาก็
ครับ อืม ครับ
อืม
คนเราก็คนอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
มันก็แบบว่าทำให้เราอยู่มาได้ครับอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าเรื่องค่าเทอมนี่ไม่รู้เพิ่งมารู้ทีหลังไหมครับ
แล้วทันทีที่บอกตัดสินใจแน่วแน่บอกโยมแม่แล้วว่าไม่ออกแล้วแน่นอน
หลวงพี่พูดกับท่านยังไง
น่าจะเป็นวันกรอกกรอกใบสมัครเขียนสมัครจริงๆครับ
ครับ
เพราะว่าเราต้องอ่าพอเขาโครงการจะถามว่าใครที่จะบวชเรียนต่อนะครับเขาก็แยกชุดออกมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็แจกใบสมัครที่เป็นใบสมัครเป็นเณรประจำ
อืม
ครับก็กรอกกันเสร็จปั๊บคราวนี้เขาก็ให้ให้โทรแจ้งผู้ปกครอง
ครับ
ค่ะ
นะครับโทรแจ้งผู้ปกครองเพื่อนบางคนก็โทรแจ้งร้องห่มร้องไห้ก็มี
อืม
อืม <laughs> พระอาจารย์โทรไปแล้วยังไง
แต่ว่าแต่ว่า ของของผมก็คือ
บอกโยมแม่ยังไงคะ
คือผมบอกก่อนไปแล้วว่าผมจะบวชต่อ
จะบวชต่อ
ค่ะ
ครับแต่ก็แม่ก็ถามกลับมาว่าแต่ไม่ให้คำตอบว่าจะบวชต่ออีกเท่าไหร่อะไร
อ
อ่า
เงี้ยครับ
ืม
แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าก็บวชต่อไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยคือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรครับเพราะตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ได้นะมันมันดูเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับแล้วก็เส้นทาง
ครับ อืม
ของสามเณรสายไปเรียนเอ่อตอนนั้นเขาก็ไล่ไทม์ไลน์ฟังว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันมันดูเป็นเส้นทางที่มีการศึกษานะมันดูมีอนาคต
อ่า
สำหรับเราอย่างเงี้ย
เออสาธุ
เดี๋ยวจะมาฟังแก่นสารอีกครั้งหนึ่งพระอาจารย์เตรียมพูดนะคะ
ครับ
อ่ะมาที่พระอาจารย์
<laughs> แล้วหลวงพี่ล่ะครับ ในตอนที่แบบตัดสินใจจะอยู่ต่ออะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
ทางโยมแม่เองเนี่ยมีการ
บอกโยมแม่ยังไง
อ่าบอกไว้อย่างไร หรือว่าท่านได้วางแผนแบบนี้ให้เรา
อ่า
ได้เป็นสามเณรแล้วก็บวชอุทิศชีวิตแบบนี้หรือเปล่า
หรือท่านพูดอะไรกับหลวงพี่เจ้าคะพระอาจารย์บ้าง
หรือว่ามีการวางแผนว่าอ่าจบแล้วก็ไปเรียนต่อแล้วก็กลับมาตอนเป็นเป็นพระมาบวชพระอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ของหลวงพี่ก็คือบอกกับโยมแม่ไว้แล้วครับว่า
ครับ
ครั้งนี้ที่จะบวชนี้บวชบวชครั้งเดียวนะยาวนะ
ยาวเลย โอ้
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นกี่ขวบอะครับทำไมแบบมีความคิดว่าแบบยาวเลย
แล้วท่านว่ายังไง มุ่งมั่น อืม
ก็ตอนนั้นสิบเอ็ดขวบครับ
สิบเอ็ดขวบอืม
สิบเอ็ดขวบพูดกับโยมแม่ไว้อย่างนี้เลยเหรอคะ
ครับผมบอกบอกกับโยมแม่ไว้ครับ
ค่ะ เหตุผลอะไรที่พระอาจารย์ สิบเอ็ด ขวบนะตอนนั้นที่พูดออกไปว่าจะบวชยาวอย่างเงี้ย คือเห็นอะไร หรือว่าใครเป็นไอดอลพระอาจารย์เจ้าคะ ณ ตอนนั้น จึงอยากจะบวชยาวเจ้าคะ
คือตอนนั้นรู้รู้สึกว่าเป็นการตอบคำถามที่แบบว่า เหมือนไม่ได้ตั้งเหตุผลไว้ในใจนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือพอถามมาปุ๊บรู้สึกว่ามันอยู่ๆก็ตอบไปว่าเออเราจะบวช
อืม
บวช
อืม
ครับ
บวชยาวนะ
ค่ะ
อืม
แล้วโยมแม่ว่ายังไงคะ
เขาก็ ครับ
โยมแม่ก็โอเคก็
ทันทีด้วยเหมือนกัน
มีมีพี่น้องไหมครับที่บ้านมีพี่
มีพี่ชายครับมีพี่ชาย
มีพี่ชาย อ๋อก็ไม่มีห่วงอะไรที่จะต้องดูแล
ค่ะ
ทางครอบครัว
ก็คือให้พี่ชายไว้หนึ่งคนดูแลคุณพ่อ
ที่คือพ่อแม่ก็มีพี่ชายดูแล
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นคนที่สองก็แค่นี้มีกันแค่สองคนแค่นี้
ใช่ครับ
อืม
ครับ แล้วเป็นไงครับต้องต้องถามเลยว่าพอจากสามเณรก้าวสู่ปริญญาธรรมเนี่ยนะครับก็คือจะได้ดวงแก้วจักรพรรดิที่ได้มาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชายพูดถูกไหมครับชื่อถูกใช่ไหมครับ
ดวงแก้วเกียรติยศ
ดวงแก้วเกียรติยศที่ได้
เกียรติยศ
ค่ะ
มาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกลูกผู้ชาย
ได้มาเกียรติศักดิ์ไม่ใช่
ค่ะ
ได้ตอนไหนครับและ มีความมานะบากบั่นอย่างไรถึงได้ดวงแก้วดวงนี้มา
ผมก่อนละ
ครับ
ค่ะ
ของผมก็ผมใช้เวลาค่อนข้างนานครับกับการทรง บาลีไวยากรณ์ครับ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณอ่า สองสองปีกว่า กว่าจะทรงได้ครับ
ครับ
อืม
อืม
ก็คือค่อนข้างจะยากครับเพราะว่าหนังสือมัน เยอะครับหนังสือมันเยอะหลายหน้า
ค่ะ
ก็ มันก็มีช่วงที่แบบว่าเห็นเพื่อนทรงได้ก็ท้อบ้างอะไรบ้างครับแต่ก็
ครับ
พยายามทรงให้มันได้ครับประมาณนั้น
อืม
ต้องไปยืนตามเสาไฟไหมครับ
เวลาท้อ <chuckles>
อ่าของผม ก็ประมาณครับก็คือว่าเรา ต้องตื่นเรารู้ว่าเราไม่ค่อยสมองไม่ค่อยดีหรือเที่ยวเขาไม่ได้ครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ขยันมาเข้าว่า
โอ
อ้
<laughs> หืนีไปท่อง
ม
หนีไปท่อง
อ่าครับอะไรประมาณ
อืมแล้วเมื่อสักครู่
แต่มันก็เป็นบรรยากาศที่ทุกคนก็ท่องอยู่แล้วเราก็
ค่ะ
บางทีเราก็หนีไปเจอเพื่อนเนี่ยครับอะไร
อ๋อ เห็นบอกว่าสักครู่มีท้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอาชนะความท้อยังไงหรือว่า ทำยังไงกับความท้อแล้วจึงจึงแบบเอาชนะได้อะคะ
ก็เราคนเหมือนกันครับ
อืม
เชื่อว่าเป็นคนเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
เขาทำได้เราก็ทำได้
ใช่เราต้องเชื่อเราเป็นคนเหมือนกัน
แต่มันก็อาจจะมีแวบๆบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ท้อได้ครับแต่ว่าถ้าเราไม่ถอยก็โอเค
นี่
<laughs> แต่พระอาจารย์มาก่อน
<chuckles>
มาก่อนครับ
อา
ได้ได้ส่งมาไวยากรณ์ก่อนไหมครับ
ทรงทรงก่อนครับก็
ค่ะ
อืม
ของหลวงพี่ก็ท่อง ก็ไม่ได้หัวดีเหมือนกันครับไม่ได้เป็นคนทรงหลังๆเหมือนกันครับแต่ก็
ค่ะ
ครับ
ท่องไปเรื่อยๆเน้นเน้นทนครับ
เน้นทน
ก็อาจารย์ให้ท่องก็ท่องไปเรื่อยๆครับ
กี่ชั่วโมง
เดินแถวไปก็จะต้องมีเปิด
อืม
บาลีไวยากรณ์ท่องกันไปตลอดเส้นทางเลยอืม
ใช่เป็นอย่างนั้นเลย
ค่ะ แล้วต้องบอกว่ากิจวัตรกิจกรรมก็เยอะในการเป็นสามเณรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้อง
และแบ่งวิธียังไง หรือเอ่อจัดสรรเวลายังไงคะทำให้เราแบบว่าท่องจำได้ได้เยอะแล้วก็ได้ง่ายแล้วก็ผ่านอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จัดสรรเวลานี้ก็คือช่วงช่วงไหนที่ระหว่างกิจวัตรครับเช่นเดินไปหอฉันเดินไปอะไรมันจะมีช่วงเวลาที่เราต้องเดินใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาหลวงพี่ก็จะท่องช่วง ช่วงเวลาแบบนั้นนะครับ
ครับ
อืม
ช่วง ฉันเสร็จระหว่างนั่งรอก็ท่อง
ค่ะ
ก็คือเน้นว่ามันอยู่กับตัวเราเราหยิบขึ้นมาเราได้ท่อง
อืม
อื
อ๋อ
มัน
เล่มไม่ใหญ่
ม
เล่มไม่ใหญ่ก็เกิดเกิดความสม่ำเสมอมันเลย
มาก
ท่องได้ครับใช่
เข้าไปในใจ ต้องไปอยู่เสาไฟด้วยไหมฮะ
<laughs> ยังของหลวงพี่ก็
ยัง
อยู่ที่กุฏินะครับท่องครับ
เออ ครับก็คือปกติแต่ว่าเวเวลาว่างก็ต้องเอามาท่อง
ปกติครับ ครับผม
แล้วจากที่เราภาคเพียรท่องมาจนแบบมันได้ดวงแก้วเกียรติยศมาเนี่ยครับ เอาไปใช้ตอนสอบ ปริญญาธรรมหนึ่งสองสามสี่ยังไงครับ เอาไปใช้ได้ใช้ดีไหมฮะหมายถึงเผื่อว่าน้องๆรุ่นหลังๆมาบอกว่าเอ๊ะทำไม ต้องท่องด้วยเป็นสามเณรต้องท่องไว้บาลีไวยากรณ์
อืม
มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
มันคือหลักอะครับบาลีไวยากรณ์มันคือหลักก็คือว่า
อืม
อ่าในการถ้าสมมติเรามองเป็นสองอะไรเนี่ยถ้าใช้ในการสอบก็คือมันเป็นหลัก ที่จะเป็นมาตรฐานที่ใช้ในการสอบ
ครับ
เพราะมันมีวิชาสอบไวยากรณ์
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองในระยะยาวครับบาลีไวยากรณ์เหมือนตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถแปลภาษาบาลีได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
และ
อืม
อืม
เข้าใจ
ครับ
เข้าใจว่าทำไมศัพท์นี้ถึงต้องเป็นธาตุนี้
อืม
ทำไมศัพท์นี้เป็นอะไรธาตุบวกปัจจัยบวกอะไรถึงได้เป็นอันนี้มา
ครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับคือถ้าสมมติว่า เราไม่รู้เราเพียรท่องจำอย่างเดียว
ครับ
เราก็จะเข้าใจความหมายแค่ว่าอันนี้แปลว่าสิ่งนี้นะอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่าพอเราได้ไวยากรณ์เราจะได้วิเคราะห์ศัพท์พอถ้าเราได้ไวยากรณ์หนึ่ง สอง สาม สี่พื้นฐานเราแน่น
ครับ
การต่อยอดในการไปห้า หก เจ็ด แปดถึงประโยคเก้าเนี่ยก็จะ
อืม
ง่ายขึ้นครับ
ครับ
เพราะว่าประโยค อ่าหก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแต่งคำแต่งศัพท์บาลีเพิ่มเปลี่ยนศัพท์ภาษาไทย
ครับ
ธรรมดาที่เราใช้กันในปัจจุบันเป็นภาษาบาลีครับซึ่งก็จะมีความยากขึ้นและมีความละเอียดอ่อนของภาษาขึ้น
อืม
ประมาณนี้
หนึ่งสองนี่สอบได้ตอนปีที่เท่าไหร่ครับสอบครั้งแรกก็ผ่านเลยไหมครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองหลวงพี่สอบปีห้าแปดครับ
อืม
ก็สอบครั้งแรกก็ผ่านแล้วครับครับ
ผ่านเลย โอ
อืมค่ะ
้ แล้วประโยคหนึ่งสองแล้วก็มาประโยคสาม
ใช่ครับ
ก็ก็ผ่านเลยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ประโยคสามก็ผ่านเลย
โอ้โห ไหนบอกว่าพระอาจารย์บอกว่าช้าเหมือนกันก็ถือว่าเร็ว
แต่
อืม
ผ่านเลยนี่คือหมายถึงว่าปีนั้นผ่านนะครับแต่ว่า
ครับ
คือยังต้องสอบซ่อมอยู่ครับ
ค่ะ
อ๋อแต่ก็ถือว่าเก่งอ่ะก็ถือว่าก็สอบไปปีปีปีละปอทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
พระอาจารย์ก็เหมือนกัน
อ๋อผมอ่าค้างสามที่เดิม จะอยู่ประมาณสักสามปี
โอ้
ครับผมเพราะว่าปีแรกตกรอบแรกครับ
ครับ
ปีที่สองซ่อมไม่ผ่านครับปีที่สามผ่านรอบแรก
อืม อ
โอ้สาธุ
ื ม การตกช่วยให้เราทำข้อสอบครั้งต่อไปได้ง่ายขึ้นไหมคะ
อ่า การสอบตกมัน คือ
มีประสบการณ์แล้ว
ในหมู่ปกติจะมีชอบพูดว่า
อืม
สอบตกเป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะนี่เหมือนมี
เออ
ของนะ
อ๋อ
ประสบการณ์
ใช่
ที่เขาพูดเป็นของจองแล้วสอบได้เป็นเรื่องตลกใช่ไหมฮะ
หลกครับ
<laughs>
แต่ว่าอ่าถามว่าตอนถ้าเรารู้ว่าเราสอบตกคนจะคิดแบบนั้นได้จริงไหมก็
ค่ะ
เออไม่เราก็
ไม่ใช่ครับ
อืม
แล้วก็
คงจะเฟลไปบ้างเสียใจไปบ้าง
เศร้าอยู่ใช่ครับ
ค่ะ
ก็
อืม
ตอนเป็นครั้งแรกที่ตกเพราะว่าประโยคหนึ่งสองผ่านรอบแรก
ครับ
พอประโยคสามสอบตกครับเราก็รู้สึก น้อยใจเพื่อนผ่านอะไรเงี้ยเราก็เศร้าอะไรครับ
อืม
อืมครับ
เคว้งอยู่สักพักหนึ่งครับ อ่าจนมาได้พระอาจารย์ครับท่านท่านเตือนสติว่า มองให้มองอย่ามองแต่คนที่สอบผ่านปีนี้สิใช่ว่าเขาจะสอบผ่านทุกปีคนสอบ
ค่ะ
ครับ
ผ่านทุกปีก็มี
อืม
คนสอบไม่ผ่านทุกปีก็มี
ค่ะ
ครับ
ประโยคเก้าทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนจะสอบผ่านทุกปีทุก
ค่ะ
ครับ
คนก็อาศัยเวลา
อืม
ครับ
กับความเพียรเหมือนกัน
อืม
แต่ทำไมเขาถึงสอบได้ถึงตรงนั้นเราต้องมองจุดนั้น
ค่ะ
โอ
ก็คือเขาไม่
อืม
้
ทิ้ง
ครับ
ค่ะ
ครับคือพอประโยคเนี่ยครับเพราะว่าเขาไม่ทิ้งเลยครับ
อืม
ค่ะ
พอเขาไม่ทิ้งปั๊บก็เลยสะกิดว่าเพราะว่าเขาไม่ทิ้งเราก็จะไม่ทิ้งเหมือนกันนะ
เราก็จะไม่ทิ้ง
ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าพอเรามองว่าเราก็จะไม่ทิ้งงั้นเรามองย้อนกลับมาว่าเราผิดพลาดตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าโอกาสมันหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ
ค่ะ
เราก็ต้องฝึกให้พร้อมที่สุดอะไรเงี้ย
ครับ
ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเป็นจุดอ่อนปีต่อมาถ้าเราจะให้มั่นใจขึ้นอะไรครับก็ต้องฝึกไอ้จุดอ่อนนั้นให้เป็นจุดแข็งของเราประมาณนี้
สาธุ หลวงพี่มีคำคมหรือว่ามีข้อคิดอะไรที่จะฝาก อ่า น้อง น้องเนน
ค่ะ
ในน้องๆเนี่ยครับ ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปอย่างแบบสบายๆมีไหมครับ
เขาบอกว่าบาลีนะครับไม่แพ้คนเก่งแต่ว่าแพ้คนขยันนะครับ
โอ
ค่ะ
้
ผมก็คือคนที่ขยันเนี่ยต่อให้ต่อให้ความรู้จะอยู่ในระดับไหนก็ตามแต่การที่เราขยันเนี่ยมันจะเพิ่มเพิ่มไปเหมือนความมีวินัยครับมัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่มทีละนิดเพิ่มทีละนิดแต่ว่ามันเพิ่มเรื่อยๆครับ
อืม
อื
ครับ
ม
เหมือนกระต่ายที่วิ่งแข่งกับเต่าครับ
ค่ะ
คือเขาไม่หยุดพักไงครับเต่า
อืม
ก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้คือความขยันครับคนที่มีความขยันก็จะสามารถสอบผ่านได้
สาธุ ผมพูดถึงกระต่ายก็นึกถึงพี่แป้งเลย กระต่ายจ๊ะ กระต่ายจ๋า เชิญมากินกะหล่ำปี
<laughs>
<laughs> ทีนี้พอได้ประโยคสามภูมิใจไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เอาเข้าจริงๆ อ่า เป้าหมายของสามเณรปริญญาธรรมเนี่ย พอจบประโยคสามเนี่ย ถ้าอายุเราครบ ยี่สิบ เราก็สามารถบวชได้แล้วถูกไหมครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเราผ่านขั้นตอนที่เรียกว่ายากไปแล้วหนึ่งขั้นตอน ทันทีที่เราสอบได้ปริญญาธรรมสามประโยคเนี่ยครับ รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่าเหมือนภูเขาที่มันอยู่ในอกครับถูกยกออกไป
ค่ะ อื
ก็คือว่า
อืม
ม
เหมือนเราเพียรพยายามมามันเป็นประโยคที่ประโยคสามนี่เป็นประโยคที่ยากพอสมควรครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนพอพอเรารู้ผลว่าเราสอบผ่านความหนักใจความความแบบรู้สึกปลื้มขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ความหนักใจได้ถูกยกออกไปแล้วก็ความปลื้มเข้ามารู้สึกว่าวันเวลาที่ผ่านมามันมีความหมาย
อืม
ที่ทำให้เราสอบผ่าน
อืมโยมแม่ได้พูดยังไงกับพระอาจารย์บ้างไหมคะ
ครับอืม
ประโยคเรียนจบประโยคสามอะค่ะ
โยมแม่ก็มาแสดงความมุทิตา
อืม
ก็
มาพิธีมุทิตาด้วยใช่ไหมครับ
มาด้วยครับ
โอ้
ค่ะ
ทั้งที่ไปรับพัดวันรับพัดแล้วก็ที่วัดพระธรรมกายด้วยใช่ไหมครับ
ของโยมแม่จะมาที่วัดนะครับ
อ
อ๋อคืรับ
ม
พระอาจารย์ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
เหมือนกัน
แล้วไปมีงานมุทิตาก็ไปกันเต็มที่เลย
อ่าไม่ที่ที่วัดครับไม่ได้ไปที่วัด
มาที่วัดเหมือนกัน
อืม
นี่ย้อนไปนิดนึงความภาคภูมิใจในวันที่รับดวงแก้วเกียรติยศที่ได้มาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกชายรับกับหลวงพ่อองค์ไหนครับ
ของหลวงพี่ก็รับกับหลวงพ่อธรรมะครับ
โอ้เพราะว่ามาก่อน
ค่ะ
มาก่อน
มาก่อน
ปีแรกใช่
แต่ว่า
ค่ะ
ไหมครับปี
เป็นปีสุดท้ายครับ
ปีปีอ๋อปีสุดท้าย
สุดท้ายก่อน
ของพระอาจารย์ก็หลวงพ่อทัตตะ
หลวงพ่อตะ
อ๋อเป็นไงครับช่วงที่ได้รับดวงแก้วจากท่าน
อืม ท่านได้พูด
ได้ข้อคิดหรือว่าปลื้มปิติยังไง
อะไรให้เรายังจำได้อยู่ไหมคะ ท่านพูดอะไรกับเราบ้าง
ตอนนั้นก็คือ ไปรับแต่ว่าท่านไม่ได้พูดอะไร แต่ว่าหลวงพี่ที่
ค่ะ
ที่ท่าน เคยเคยได้ยินหลวงพ่อท่านก็บอกว่าดวงแก้วที่ได้เนี่ยเป็นเหมือนดวงแก้วประจำตัวดวงแก้วดวงแก้วที่เป็นของคู่กับเราอะครับ
ครับ
ก็ได้มาด้วย
เป็นคู่บุญ
ครับผม
อื
<laughs> อืม
ม
ได้มาด้วยความตั้งใจ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับก็ให้เก็บไว้ดีๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมของหลวงพี่ก็เหมือนกัน
ไม่ไม่ค่อยท่านไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไร
อื
ครับ
ม
แล้วตอนที่ขณะที่เดินเดินแถวเข้าไปรับเนี่ยฮะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมบาง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ท่านบอกเหมือนลอยไปเลยอะไรอย่างงี้
<laughs> เพราะว่าอ่าตอนตั้งแถวมันหน้ากระดานเรียงหกมันคือคนก็เพื่อนเราที่มา
<laughs> อืม
อืม
ด้วยกันโดนนู่นโดนนี่กว่าจะผ่านมาถึงตรงนี้ด้วยกันเลย
ค่ะ
สาธุ
ก็ภูมิใจก็
อืม
ครับ
สมชื่อดวงแก้ว
โอ
นี้
ได้มาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชายจริงๆ
่ เกียรติยศเลย
เออทีนี้ตอนที่รับ มุทิตา เดินแนวกลางนี่เป็นยังไงฮะ มีญาติโยมสาธุการอยู่
มีญาติโยมมาต้อนรับสาธุการ
จำนวนมากอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ปลื้มยังไง
ก็รู้สึกว่า อ่าขอบคุณมากกว่า
ครับ
ค่ะ
เพราะที่จะเป็น กำลังใจให้อะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
เราก็ เราก็พยายามแล้วก็ใช้ความพยายามแล้วก็ไม่ได้แบบว่าได้มาฟุกๆอะไรเงี้ยเราก็
ครับ
อืม
ใช้ความพยายามมาก็เหมือนเหมือนเราเวลาคนเราตั้งใจทำอะไรให้มันสำเร็จสักอย่างหนึ่งแล้วมีคนมายินดีเราก็
ครับ
ค่ะ
ยินดีประมาณนั้น
อืม
นี่ไม่ได้ได้มาแบบฟลุก
<laughs>
หลวงพี่ล่ะครับ
ๆค่ะ
วันนั้นปลื้มยังไงบ้าง
พี่ก็รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจครับ ว่า เรา ใช้เวลามาตั้งเป็นปี กว่าจะที่จะท่องบาลีไวยากรณ์ทั้งสี่เล่มจบ
ครับ
ค่ะ
วันนี้มันสำเร็จแล้วแล้ว ญาติโยมมามุทิตา รู้สึกว่า เป็นความภาคภูมิใจ
ค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
เอาละครับความภาคภูมิใจเราเรียกว่าช่วงแรกเรา
ยังไม่หมด
เราปลื้มปิติกันด้วยการที่พระอาจารย์ทั้งสองรูปนะครับได้รับดวงแก้วเกียรติยศที่ได้มาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชาย
ใช่ ค่ะ
รวมถึงพัดปริญญาธรรมสามประโยคนะครับที่พวกเรามาร่วมกันมุทิตานะครับนี่คือความในใจที่พระอาจารย์ทั้งสองรูปนะครับว่ารู้สึกขอบคุณที่ทุกท่านเป็นกำลังใจแล้วก็มาแสดงความยินดีนะครับแล้วก็สนับสนุนในวงการการศึกษานะครับพระบาลีนะครับในช่วงหน้า
มาแสดงความยินดี ค่ะ ค่ะ ยังมี
นะครับหลายท่านคงยังจำได้นะครับทั้งสองรูปต้องเรียกว่าเป็นดาวเด่น
ค่ะ นี
ใน่การกล่าวสุนทรพจน์นะครับ
สุนทรพจน์ ระดับโลก
ระดับโลกเลยทีเดียวนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็การที่ท่านได้สั่งสมบุญนะครับรับบุญต่างๆจนกระทั่ง
บุญไหนที่ปลื้ม
ความปลื้มปิติตั้งแต่เป็นสามเณรจนกระทั่งเข้าสู่
ใช่ค่ะ
เป็นพระภิกษุ
การบวช อุทิศชีวิตค่ะ
อุทิศชีวิต นะครับมีความปลื้มปิติอย่างไรติดตามช่วงหน้าช่วงนี้
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
พักกันสักครู่ครับ
ใคร อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา